สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องมาพบกับเกษตร ทอต่อเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมารีวิวเกี่ยวกับแปลงมันของเจ้าของนะครับ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับใน ภาพอีกมุมนึงนะครับ ก็คือมุมมุมที่สูงขึ้นมาจากน้อย เพราะว่าผมถ่ายอยู่ถึงโพ้นนะครับโพ้นดิน เพราะว่าเขาบ่สามารถที่ย่างถ่าย ยืนถ่ายอยู่ดินได้แล้วเนาะครับ เพราะว่ามันผมมีขนาดที่สูงขึ้นเนาะครับ ตอนนี้ก็ มันสูงสองเมตรกว่าแล้วนะครับสำหรับแปลงมันแปลงนี้ อันนี้เป็น แปลงมันสี่เดือนกว่านะครับ ฟังทั้งพุ่นเป็นของผมนี่เป็นเป็นห้าเดือนกว่าแล้ว เพราะว่าผมใส่ระบบน้ำหยดเด้อฟังพุ่นนะครับ จะปลูกห่างกันอยู่เดือนนึงนะครับ อันนี้เมื่อนี้ก็มารีวิวบรรยากาศรอบๆให้เบิ้งซื่อๆเนาะครับ นี่นะครับ ลักษณะบรรยากาศรอบๆของแปลงมันเนาะ เพราะว่าดินบริเวณนี่ครับ เป็นดินที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ สมบูรณ์ ส่วนเรื่องของปุ๋ยกับบ่ค่อยเปลืองนะครับ ดินมันสมบูรณ์อีหลีครับ เพราะว่าดินมันอยู่ติดลำห้วยนะครับลำห้วย จังใดก็ฝาก เอฟ ซี บ้านเฮานะครับ เอฟ ซี ทั้งบ้านเฮา เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี เมียนมานะครับ เอฟ ซี สปป.ลาวนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้น้ำเด้อครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงเป็นประจำเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปผมจนจบเนาะ มื้อนี้ก็สิขอลาไปส่ำนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมมารีวิวให้เบิ่งซื่อๆนะครับ แต่ว่าเป็นภาพอีกมุมนึงที่หลายๆท่านยังไม่เคยเห็นเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ